สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันอธิษฐานวันที่ สิบเก้า ของเราแล้วนะคะ หัวข้อของเรื่องคำพยานในวันนี้ก็คือ ผมไม่ใช่ของเล่นทางเพศ ตอนผมยังเป็นวัยรุ่น ผมถูกรุ่นพี่ผู้ชายพยายามบีบบังคับให้ผมร่วมเพศกับเขา เพียงเพื่ออยากพิสูจน์ความสามารถทางเพศของพวกเขา พวกเขาข่มขืนผมราวกับผมเป็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนแอและเป็นของเล่นทางเพศ เพื่อพิสูจน์ว่าผมไม่ได้อ่อนแอ ผมจึงรังแกเด็กที่อายุน้อยกว่า เมื่อผมโตขึ้นผมได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อต้องการพิสูจน์ความเป็นชายและต้องการให้เกียรติครอบครัวของผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรักภรรยาของผมยังไง ผมทำร้ายร่างกายเธอ และผมก็รู้สึกเสียใจทุกครั้งที่ทำอย่างนั้น วันหนึ่งผมได้พบกับคริสเตียน เขาเล่าเรื่องการชำระความบาปให้ผมฟัง ตั้งแต่วันนั้นผมก็ตัดสินใจติดตามพระเยซูและรับชีวิตใหม่ หัวข้ออธิษฐานของเราเผื่อพี่น้องมุสลิมในวันนี้ก็คือ ขอพระเจ้าปลดปล่อยพี่น้องมุสลิมที่ถูกขังอยู่ในโซ่ตรวนแห่งความมืดและความบาป ขอให้เขาได้เข้าใจว่าพระเยซูชำระบาปให้เขาได้ และยอมรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าของเขา ขอบคุณที่อธิษฐานด้วยกันมาถึงวันนี้นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย